ภาพนี้ค่ะเห็นไหมคะว่ามันบ่งบอกอะไรหลายอย่างมาก รูปปากในแต่ละปริมาตรก็บ่งบอกถึงอารมณ์ได้หลายอย่างมาก มีปริมาตรที่มากขึ้น 1 ml ปริมาตรที่มากขึ้น 2 ml อันนี้มันบอกอารมณ์อะไรได้หลายอย่างมาก สามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของใบหน้าได้ชัดเจนมากเลยค่ะว่าแต่ละคนจะมีคาแรคเตอร์แบบไหนตามปริมาตรปากที่เปลี่ยนไป ก่อนที่จะปรับรูปลักษณะปากกันเนี่ยด้วยการใช้สารที่เป็น hyaluronic acid เราต้องคุยกันก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยมีคาแรคเตอร์แบบไหน และเหมาะที่จะไปถึง goal ของภาพเนี่ยได้ถึงจุดไหนได้บ้าง ซึ่งตามธรรมชาตินะคะ ตอนที่เราเด็กเนี่ยเราก็จะเกิดมาด้วยริมฝีปากที่อิ่มฟูไม่มีเส้นที่เป็นเส้นเหมือนปากแห้งๆ อายุ 25 เป็นต้นไปคอลลาเจนเราก็จะลดลง 1%ทุกปีนะคะริมฝีปากเราก็จะบางลงด้วยค่ะ รวมไปถึงที่อันนี้อาจจะไม่เคยรู้กันนะคะคือการดัดฟันค่ะริมฝีปากเราจะไม่มีตัว support ในเรื่องของฟันดังนั้นเนี่ยปากเราจะงุ้มเข้านะคะเรียกว่า inversion ให้ปากเราเนี่ยเล็กลงจากเดิมไปอีก ซึ่งนะคะหลายๆคนก็เห็นจากรูปนี้แล้วใช่ไหมคะว่าในแต่ละ ml ที่แตกต่างกันไปเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เยอะ แต่การเพิ่มเติมเพียงแค่เล็กน้อยนะคะก็สามารถทำให้เราดูสวยและมั่นใจนะคะแล้วก็ดูสดชื่นขึ้นทาลิปสติกนะคะก็จะดู fresh มากขึ้นได้ แต่อย่าลืมนะคะความเป็นธรรมชาติการที่ริมฝีปากรับกับรูปหน้าเรานะคะเพื่อให้ overall ทั้งหมดเนี่ยมัน harmonize มันมีความสมดุลละมุนไปด้วยกันเนี่ยยังเป็น keyword ที่เรานะคะก็ยังยึดมั่นเป็นหลักอยู่ ปรับให้เราสวยขึ้นจนคนสงสัยมากกว่าค่ะว่าเราไปทำอะไรมาหมอคิดว่าอันนี้น่าจะเป็น keyword ที่น่าสนใจมากๆนะคะ